ครับห้าสี่สามสองครับ โอเคครับ
ใจดี
ใช่แล้ว
ที่คอยสนับสนุนพวกเรา
คุณหน่อยครับสู้ๆค่ะสู้ๆ เดินเลยเดินมาเลยครับเดิน วิดีโอครับเก็บวิดีโอหน่อยยืนให้กล้องหน่อยยืนให้กล้องหน่อย
ออกนะครับสาม สอง หนึ่ง let's go
มาเลยค่ะ
โอเคค่อยๆนะครับค่อยๆวิ่งนะครับ
ใช่แล้วนะคะยังคงส่งกำลังใจกันได้อย่างกำลังใจทั่วประเทศไว้ในธงผืนนี้ค่ะเพื่อที่จะส่ง
ญี่ปุ่นเราจะวิ่งกันอีกกี่วันครับพี่จ๋า
วิ่งกันไปทั้งหมดหกสิบเอ็ดวันนะคะผ่านสามสิบห้าจังหวัดค่ะรวมระยะทางกว่า สี่พันหกร้อยหก กิโล ออกเดินทางกันได้เลย มาเลยค่ะอันนี้เป็นสะพานข้ามอ๋อดิฉันนึกว่าสะพานข้ามแม่น้ำ
ไม่ใช่ครับสะพานข้ามทางรถไฟนี่คือสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่
ว้าว
และผมวันด้วยกันนะครับสามสิบห้าจังหวัดที่เราจะมีวิ่งผ่านไปถ้าเกิดว่าลองวาดรูปเส้นทางที่เราวิ่งดีๆเนี่ยก็จะเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยเลยนะ
อ๋อเหนือกลางอีสานใต้